พูดง่ายๆเป็นพรรคพรรคเป็นเท้าแชร์นะครับพรรคเจ้าภาพเนี่ยกลับบอกว่าอย่าพึ่งไปทางสันทนาการต้องแสดงให้เห็นถึง สรรพคุณของกัญชาให้เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปก่อนแล้วเราค่อยมาแก้กฎแก้กฎหมายในเรื่องของการจะไปในทิศทางที่เพิ่มมากขึ้นดังนั้นผมขอยืนยันครับว่าเจตนารมณ์การใช้กฎหมายการร่างกฎหมายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยการนำมาซึ่งนโยบายกัญชงกัญชานะครับให้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพของพรรคภูมิใจไทยเราได้ทำมาด้วยด้วยความ ถูกต้องนะครับด้วยความเจตนารมณ์ที่แน่วแน่แล้วก็ใช้ความจริงใจในการร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาแต่ผมกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างนี้ว่า พรรคภูมิใจไทยไม่ได้สัญญากับใครนะครับในการเลือกตั้งว่าจะมีกฎหมายกัญชา แต่พรรคภูมิใจไทย ได้สัญญาว่าจะถอดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดแล้วเราทำแล้วครับ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อย่าให้ใครไปบิดเบือนข้อความนะครับ หลังจากเราถอดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดนะครับเราจึงเห็นว่าเพื่อให้สังคมมีความวางใจในพืชกัญชงกัญชาเราจึงได้นำเสนอกฎหมายกัญชงกัญชานะครับเข้าสู่ การพิจารณาของสภา ผู้ที่ถอด กัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดไม่ใช่ รัฐมนตรีสาธารณสุขคนเดียวครับ เป็นรูปของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ซึ่งทำตามมติของคณะอนุกรรมการ การควบคุมกัญชาควบคุมสารเสพติดต่างๆมีขั้นตอนมาอย่างชัดเจนครับ ไม่มี แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่รัฐมนตรีสาธารณสุขจะบอกว่าคุณต้องโหวตแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้ไม่ใช่ เป็นคณะกรรมการระดับชาติ จริงๆท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานท่านมอบหมายให้รองนายกแต่ละคนกำกับดูแลในกรณีของ คณะอนุกรรมการขอขอไปคณะ กรรมการปปสนะครับท่านผมก็ไม่ได้เป็นประธานนะครับท่านรองนายกอาจารย์ศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามท่านเป็นประธานมีการหารือกันตลอดเวลามีการยืนยันมีการเช็คกฎหมายมีการตรวจกฎหมายนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่การประชุม ในที่สุดว่ากัญชาสมควรถูกถอดจากการเป็นยาทุกพรรคได้ใช้ประโยชน์จากการ เกรงกลัวว่าพรรคภูมิใจไทย จะได้รับคะแนนเสียงคะแนนนิยมมากเกินไปเรียบร้อยแล้วท่านเบรกกัญชาของประชาชนไปเรียบร้อยแล้ว แต่เที่ยวหน้าท่านไม่มีโอกาสเบรกกัญชาของประชาชนอีกเพราะประชาชนเขารออยู่ ประชาชนเขา สูญเสียโอกาสไปมากมายเพราะความเห็นแก่ตัวของพวกท่านนะครับ เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราเห็นแก่ตัวไม่ได้ครับเราต้องเห็นแก่ส่วนรวมเท่านั้น เหมือนพรรคภูมิใจไทยครับถ้าอะไรเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นประโยชน์ และเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนแล้วพรรคภูมิใจไทยไม่มีถอยครับนะครับพรรคภูมิใจไทยจะต้องทำทุกอย่าง และอย่างที่เรียนครับ ท่านที่ เชื่อว่ากัญชามีประโยชน์ ท่านที่ได้มีความวิตกกังวลว่ากัญชาจะ มีกฎหมายมาดูแลหรือไม่ ท่าน โปรดได้รับทราบด้วยว่าใครเป็นคนทำให้กฎหมายนี้ไม่ผ่าน ใครที่ทำให้ท่านยังยังคงมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่า กระทรวงสาธารณสุขจะมี ระเบียบมีประกาศออกมาควบคุมแล้วแต่ท่านก็ยังมีความกังวลเรื่อง ที่ว่าถ้ามีกฎหมายมันจะดีกว่านะครับท่าน ทนอีกสักไม่กี่เดือนครับ แต่ที่สำคัญที่สุดท่านทราบแล้วนะครับว่าใครดึงโอกาสไปจากท่าน ท่านทราบแล้วนะครับว่าใคร ที่ เอาประชาชน มาเป็นข้ออ้าง มาเป็นตัวประกัน เพื่อประโยชน์ของตัวเอง สิ่งที่เขาพูดในสภาแต่ละอย่างฟังไว้ได้ครับ มันเป็นการโจมตีทางการเมืองเท่านั้นเพราะว่าในที่ประชุมคณะกรรมาธิการ ร่างกฎหมายกัญชงกัญชา มันประกอบไปด้วย ผู้แทนของทุกฝ่าย แล้วร่างของมันได้รับการ ยอมรับได้รับการ เห็นชอบ นะครับจากกรรมาธิการเสียงข้างมากเป็นที่เรียบร้อย เราอยู่ในรัฐสภาเราต้องยึดถืออะไรครับ เสียงข้างมากสมัยก่อนคนไม่ยึดถือเสียงข้างมากก็ไปบอกเขาว่าไม่เคารพกฎหมาย แต่เมื่อถึงเวลาตัวเองกลับไม่เคารพเสียงข้างมากที่ตัวเองได้ได้ได้ทำไว้ แล้วยิ่งไปกว่านั้น ร่างกฎหมายกัญชาก่อนถึงวาระตั้งคณะกรรมาธิการ ได้รับ การเห็นชอบ ในวาระแรกที่เขาเรียกว่าเป็นวาระรับหลักการครับ ท่านจำไว้นะครับ ใครบ้าง ท่านจำไว้นะครับว่าเรื่องมันเป็นอย่างไรแล้วไม่มีเสียงใดจะใหญ่กว่าเสียงพี่น้องประชาชนท่านต้องช่วยพูดครับให้นักการเมืองมาช่วยพูดใครเสียงดังกว่าก็ทำเป็นตะคอกใส่หน่อยนะครับแล้วก็ได้ได้เสียงนั้นไปผ่านออกทางวิทยุแต่ว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องเสียงดังมากครับพูดนิ่มๆเบาๆบอกว่าจะไม่เลือกคนที่ ยึด ประชาชนเป็นตัวประกันเท่านั้นแหละครับ ร่าง ที่ ผ่านการรับหลักการของพรบกัญชา มีมาตราแค่สี่สิบห้ามาตรานะครับ เมื่อเข้าไปสู่กระบวนการกรรมาธิการคณะกรรมาธิการมีท่านสุภชัยเป็นประธานท่านอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะครับท่านเป็นกรรมาธิการด้วย แล้วก็กรรมาธิการอื่นๆอีกมากมายทุกฝ่ายนะครับอาจารย์ท่านประสิทธิ์ใจก็อยู่ด้วย ท่านทำจากสี่สิบห้ามาตรา ออกมาเป็นเก้าสิบมาตราตอนแรกท่านทำเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ามาตราผมบอกบ้าแล้ว นะครับถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ามาตรานี่ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ มันจะขับเคลื่อนอะไรไม่ได้เลยท่านก็อุตส่าห์ไปลดมาเหลืออยู่เก้าสิบมาตราครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายช่วยคิดนะครับ ว่าสิ่งที่มันเข้าไปด้วยสี่สิบห้าข้อที่เป็นระเบียบแล้วมันหลุดออกมาเป็นเก้าสิบข้อเนี่ยมันแน่นหนาขึ้น มันมั่นคงขึ้น มันเข้มงวดขึ้นหรือมันหลวมครับ ถ้าเข้าไปสี่สิบห้าแล้วออกมาแปดอันนี้สมควรครับที่จะต้องถูก อภิปรายต้องถูก วิพากษ์วิจารณ์แต่ที่ท่านเข้าไปสี่สิบห้าท้ายมาเนี่ยนะครับแล้วได้มีโอกาส ไปเยี่ยมเขตสุขภาพทั้งสิบสองเขตของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็อยู่ทั่วประเทศนั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะมีก่อนที่จะประชุมเขาก็จะมีการจัดนิทรรศการนะครับปรากฏว่า ทุกโรงพยาบาลที่มา นำเสนอ การดำเนินงานของเขาเนี่ย จะมาด้วยผลิตภัณฑ์ ยาที่มีส่วนผสมส่วนประกอบของพืชกัญชา ตลอดจนผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะครับเช่นพวกเครื่อง ประเทืองผิวนะครับ ครีมเครื่องเขาเรียกเครื่องสำอางต่างๆต่างๆที่ โรงพยาบาลโรงพยาบาลเหล่านั้นเนี่ยร่วมมือกันคิดขึ้นมาบางบางแห่งก็พัฒนาเองทำเองบางแห่งก็ไปร่วมกับวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ผม เรียนพี่น้องทั้งหลายในที่นี้นะครับ ผมถามตรงๆเลยครับ มาเอาใจผมหรือเปล่า เพราะผมก็เป็นคนปากอย่างนี้แหละครับคิดยังไงก็พูด ผมถามเลยว่า มาทำเอาใจ รัฐมนตรีหรือเปล่า ทุกคนตอบว่า ทำเอาใจกระเป๋าของพวกเขาครับ ทำเอาใจรายได้ของพวกเขาทำเอาใจเงินบำรุงของพวกเขาทำเอาใจให้ชาวบ้านมีโอกาสในการที่จะ เสริมสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมี แพทย์ทั้งแผนไทย แผนสมัยใหม่ ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าคลินิกกัญชาพันกว่าแห่งก็หมายความว่าทุกโรงพยาบาลหลักของประเทศไทยนะครับมีคลินิกกัญชา ผมก็ถามว่า ใช้แล้วได้ผลไหม ผมยังไม่เห็นคนไหนบอกไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ไม่ได้เรื่องแล้วใช้ไปก็ งั้นๆน่ะก็เปิดไปตามท่านสั่งมา ไม่มีคำนี้นะครับทุกคนบอกว่าใช้ได้ผลมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปเสริมให้เกิด ความอยากอาหาร การนอนหลับ การลดความ เอ่อ anxiety กระตือรือร้นการการลดความวิตกกังวลนะครับ ผมผมก็บอกเขาว่า แล้วทำไมไม่ทำเป็นการศึกษาล่ะวิจัยล่ะ เขาบอกเขาทำจนมือหงิกแล้วครับ แล้วเขาก็ยกมาให้ผมดูเล่มหนามึกปึ๊กเลยนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูล ทางด้านวิชาการทางด้านการปฏิบัติทางด้านการใช้จากหน้างานจริงๆของเหล่านี้มันมีอยู่เขาบอกว่ามีอยู่ครับมีตลอดเลยแต่ว่า เราไม่นำไปใช้มากเท่าที่ควรผมก็คงจะต้อง เอ่อเรียนเสนอว่าพวกท่านที่อยู่ในธุรกิจนี้นะครับก็ในวงการนี้อาจจะต้องช่วยกันนำเสนอส่วนตัวพรรคภูมิใจไทยเองก็จะพยายาม กระจาย ข้อมูลด้านที่เป็นประโยชน์ของกัญชาไปให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบได้มากที่สุดและในขณะเดียวกันก็จะ กระจายข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วขอให้พี่น้องประชาชนได้หลีกเลี่ยงนะครับอย่างที่ผมเรียนครับเจตนารมณ์พรรคภูมิใจไทยไม่ต้องไปดูอื่นดูที่ร่าง กฎหมายร่างกฎหมายไม่มีคำว่าสันทนาการไม่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มีเด็ก